เดี๋ยวขออนุญาตเป็นล่ามวันนี้ทำเป็นล่าม
我是泰国人。
เย้开始什么什么什么
เที่ยวเลี่ยง
ไม่เอาหมักสีโสไม่เอานะหมักสีโส
漂亮漂亮
นี่ชื่อเที่ยวเลี่ยง
อังเปาตัวตัวไก
哦，谢谢啊，
อังเปาตัวตัวไกนะชินเจยุอีจิงมิ่ง
你很漂亮。งานตู่จีนต้องใหม่แล้วนะ
ไป3 2 1คุณ davikah เข้าเรื่องเลยมะ
ความยิ่งใหญ่ของหนังเรื่องนี้ดา
เออ
โอ้โ
วิ
นั่นแหละ
ห ถ้าทุกคนนะคะ เป็นแฟนคลับของหนังเรื่องนี้อยู่แล้วในหลายๆภาคนะคะ
เข้าเรื่องจริง
เอาเรื่องจริงเรื่อง
ฝากติดตามด้วยค่ะ ก็
เออ
ฉายวันที่ 9 นะคะ
ใช
แล้วก็ผู้สร้างคนเดียวกับทีมของอวตารค่ะ
่
The Way of Water มันก็เลยเอฟเฟกต์คือแบบอลังการ
นั่น ไง
คือเลิศ
มาก
คือมันการันตีอยู่แล้วคือฝีมือ
การันตีใช่ค่ะของดีอยู่แล้วไม่ต้องพูดเยอะเลยก็มาดูกันเยอะๆนะคะ
เออ
แล้วก็ถ้าจะดูแล้วมีแบบอรรถรสดูในโรง IMAX
อ่ายอดเยิดมาแน่นอนทะลุมีตรงมิติมาเลย
ทะลุมิติเลยเหรอ
ใช่
ไม่ใช่
ไม่แบบ
ไม่ใช่เรื่องนี้
ล่าสุดดาวิไปจีนเป็นไงเล่าให้หน่อย
ล่าสุด ดาวิไปทำอะไรจีนคะเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟัง
เล่าสิเล่าสิ
ไปร่ วมรายการค่ะก็ไป
เออ
เป็นรายการชื่อว่า Sister Who Make Wave ค่ะ ก็
เออ
ไปเหมือนไปเดบิวต์
ว้าย
เออ
อันนี้หลุดปากเลยเหรอ
เนี่ย
อุ้ยเออมันไม่รู้เลยไม่รู้เลยนะเนี่ย
เกิร์ลกรุ๊ปเหรอยังไง
ไม่ใช่ อาย
เอา <laughs> เกิดอะไรขึ้นน้องใหม่
ไม่ก็คือเดบิวต์มันเป็นรายการที่เหมือนเอาคนที่เหมือนเคยเดบิวต์มาแล้วมาเดบิวต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ๋อ
แต่ว่า สำหรับใหม่เองใหม่ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ เพราะว่าเป็นนักแสดงเนาะ
อ่าอ่า
แล้วได้แบบได้ไปร้องได้ไปเต้น
อืม
ในรายการนี้มันแบบ เป็นสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ
เออ
ก็เลยเกินฝันมากๆดีใจ
ประ ประหม่าแม้พี่ใหม่เพราะว่าเราไปตรงนั้นแล้วคือมันไม่ใช่เมืองไทยมันเป็นต่างประเทศ
ร่วมงานกับ
ภาษาด้วยอะไรด้วย
เออ
สุดๆหนูแบบหนูไม่รู้จะอธิบายให้พี่ๆเข้าใจยังไงเลยว่าการที่เราแบบไปอยู่ตรงนั้น
เออ
แล้วมัน เหงามากๆเหมือนกันที่แบบ
เออ
แต่เพราะเราไม่รู้เราจะคุยกับใครใช่ไหมแต่ว่าพี่เขาจะมีล่ามในหูให้เรา
เออ อ๋อ
แล้วก็โชคดีที่ใหม่มีแบบมีเขาเรียกว่าเจเจ
อ่า
เจเจคือพี่สาวที่น่ารักค่ะเขาก็จะแบบคอยพูดภาษาอังกฤษหรือถ้าสมมติเราพูดกันไม่รู้เรื่องเงี้ยเราก็จะใช้แบบ
อ่า
body language แบบ
อ่าปั๊บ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 อ่า
ใช่แล้วเราก็มันก็จะน่ารักแล้วมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
คือรายการนี้เขาเป็นการเอาศิลปินหลายๆชาติมาเดบิวต์ด้วยกันเงี้ยเหรอพี่ใหม่
ก็จะมี 30 คนที่เป็นชาวจีนแล้วก็ 6 คนจาก 6 ประเทศค่ะ ใช่ก็จะมีไทยมีเวียดนามมีฝรั่งเศสแล้วก็มีเกาหลีด้วยค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็
อ๋อ
ย้อนกลับไปทำไมของความเป็น davikah ทุกคนแบบรู้จักอยู่แล้วทำไม
อืม
ก้าวเข้าไปเพื่อจะเดบิวต์อ่ะ
ใหม่รู้สึกว่าใหม่เองอยาก ลองทำอะไรใหม่ๆในชีวิตเนาะเพราะว่าใหม่เองอะถามว่าร้องเก่งไหมก็ไม่เก่งเต้นเก่งไหมก็ไม่เก่ง
เออ อืม เออ
ดังนั้นถ้ามันมีโอกาสที่จะได้ไปเรียนรู้แล้วก็ได้ไปอยู่ท่ามกลางคนที่เรารู้สึกว่าแบบเราจะได้เรียนรู้จากเขาอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
อืม อืม
ภาษาจีนถ้าใหม่ไม่ได้เอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นใหม่คงไม่ได้มีความกล้าหรือ
โอกาสได้ใช้อืม
เออ
โอกาสที่จะได้ใช้ภาษาจีนแน่ๆก็เลย
เออ
อ่ะสักครั้งในชีวิตเราไปดีกว่าแล้วเราลองไปดู
เออ
เราไม่รู้หรอกปลายทางเป็นยังไงแต่ว่าเราลองไปเต็มที่แล้วก็ไป
อืม
enjoy ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งพี่ใหม่ก็ได้มีมกลับมาเยอะเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวลืมท่าบ้างเดี๋ยวลืมเนื้อบ้างอะยังไงฮะ
ใช่คือใหม่ไปใหม่ต้องใหม่ไปแบบ เหมือน คือถามว่าเตรียมพร้อมไหมก็ เตรียมนะคะแต่บางทีพอไปตรงนั้นมันช็อตน่ะ
เออ เออมันตื่นเต้น
โอ้มันตื่น
เขาเรียกตื่นเวที
โอ้มันตื่นมากทุกคน
ใช่ไหม
เออ
ใหม่แบบ
นี่คือเด็กใหม่เลยนะ
เฮ้ยมันตื่นมากนะ
เออ
แบบ
เออ
stage สวยมากแล้วแบบลองแล้วมีคนมาเชียร์เป็นพันคนแบบเหมือนเราอยู่ในคอนเสิร์ตจริงๆมันแบบ
เออ อ๋อ
เฮ้ยเราไม่เคยสัมผัสอะไรแบบนี้มาก่อนมันก็เหมือนทั้งช็อตเวทีทั้งตื่นเวทีทั้งแบบพังพินาศเหมือนกันค่ะแต่ว่าผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่า
เออ
พี่ๆด้วยแล้วก็ฝึกซ้อมทีมดีก็ขอบคุณมากเชียร์
อืม ตอนนี้รายการจบแล้วใช่ไหมพี่ใหม่
รายการนี้มัน
รายการยังไม่จบค่ะก็มีการถ่ายทำไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็
อืม
ใช่ค่ะมันก็ตอนนี้เพิ่ง on ไป stage เดียวเองทุกคน
อ่า
แต่เดี๋ยวต้องบินไปอีกไหมคะ
เดี๋ยวจะมีเรื่อยๆใช่ไหม
เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยว
อืม
ประมาณกี่เดือนนะคะที่แบบต้องใช้เวลากับรายการเนี้ย
ทุกคนจะได้เห็น อาทิตย์ไปครั้งหนึ่งก็ประมาณ 7-9 วันแล้วก็บินไปเดือนละ2ครั้งค่ะ
อืม โอ้โหก็เกือบเต็ม
ก็ครึ่งเดือน
ใช้เยอะนะ
เดือนครึ่งเดือนหายไป
ครึ่งเดือนใช่เพราะมันจะมีแบบถ่ายแบบ
ถ่ายเก็บไว้แล้ว
ถ่ายแบบว่าถ่ายอยู่ในห้องซ้อม
เออเออเออ
อ่าเบื้องลงเบื้องหลังอะไร
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ต่างๆอืม
แต่เราเอาเพลงเราไปร้องแล้วมีภาษาจีนร่วมอยู่ด้วย
ใช่อันนั้นเป็น stage แรกที่พี่ๆเขาให้เตรียมตัวจากไทยไปเนี่ยค่ะแบบ
อ่า
เออ
introduction ประมาณนั้นค่ะแล้วก็ หลังจากนี้จะเป็น stage ที่ ร่วมกับกลุ่มของพี่ๆแหละ
อ่า
แล้วเราก็ต้องไปเลือกเพลงเลือกทีมใหม่ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใหม่จะมีภาพหลุดๆแบบช็อตไมค์ช็อต feel อีกเยอะมากทุกคนอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่า
อืม ถ้า คนอืม
ใหม่ก็จะบอกทุกคนเลยว่า เราเป็นนักแสดงนะให้เต็มที่เท่าที่เราจะทำได้
อ่า แล้วคนที่จะเป็น winner จะได้อะไรพี่ใหม่เดบิวต์เป็นศิลปินที่นู่นเลย
เดบิวต์ค่ะเดบิวต์ที่จีนค่ะก็จะได้เป็น
เป็นศิลปินที่นู่น
แล้วคือ
วง
เลย
เราใหม่คือถ้าสมมติถ้า
ก็ สมมติไปถึงใช่ไหม
เออไปถึงตรงนั้นแล้วเราจะยังไงอะเราต้องไปอยู่ที่นั่นนะ
เออ
หนูก็อยากไป
อ๋อ
เออ
เออ
หนูก็พร้อม
พร้อมเนาะเออ
หรอ
หนูก็พร้อมหนูก็พร้อมหมายถึงว่า
คือแปลว่า
ลาแล้วเมืองไทยเหรอพี่ใหม่ ไปไหน
เฮ้ยเรานะ
อยู่ก่อน
กลับมาอยู่ยังกลับมาอยู่
ไม่จริง ไม่ไปไม่ไป
คนไทยคิดถึง
เออ
ไม่ไปไม่ไปอยู่
อ่ะก็
อ๋อโอ
แล้วไม่
คือ
เค
ไปอยู่แล้วแม้อยู่ยังไม่เริ่มถ่ายเลย
ก็คือแปลว่าเราก็อยากฝันที่ไปถึงตรงนั้นใช่ไหม
แม้อยู่ยังไม่เริ่มเลย คือใหม่รู้สึกว่าใหม่สามารถ manage ได้ค่ะ
อ่า
ถ้าสมมติใหม่แบบทำได้แล้วก็โอกาสมันมาแล้วสักครั้งในชีวิตถ้ามันไปถึงขั้นนั้น
อืม
ก็ดีค่ะ
พอเมื่อกี้ใหม่พูดว่าที่อยากไปลองอ่ะเพราะแบบว่าเออเราอยากที่จะเรียนรู้อะไรแบบมันได้อะไรกลับมาบ้าง
เออ
หุยได้เยอะเลยค่ะอย่างแรกเลยนะใหม่รู้สึกว่าเจเจแบบใหม่จะเรียกว่าแบบ
อืม
เจเจที่อยู่ในรายการชาวจีนนะคะ
ค่ะ
คืออย่างแรกเลยเขาทำงานหนัก
อืม
อืม
แล้วเขาอดทนแล้วเขาไม่เกี่ยงเหนื่อยเลยอะค่ะอันนี้สิ่งหนึ่งที่ใหม่รู้สึกว่าใหม่ได้คือความอดทนความ
อืม อืม
เข้มแข็งจากผู้หญิงชาวจีนที่แบบใหม่ได้ไปสัมผัสแล้วโอ้ใหม่นับถือเขามากกลับมาใหม่ก็แบบใหม่รู้สึกว่าความสู้งานใหม่เยอะมากขึ้นแล้วใหม่ก็เข้าใจคน
เออ
ใหม่เข้าใจคนที่ทำงานหนักมากขึ้น
อืม
คือตี 5เขายังซ้อมร้องเพลงอยู่เลยอะค่ะ
โอ้โห
ใช่ในขณะที่ใหม่อะหลับไปตั้งแต่4 ทุ่มแล้วอะ ใช่คือใหม่แบบโหพี่เขาแบบเก่งมากจริงๆแบบ
<laughs> เออ
สุดยอด
แล้ว feedback แฟนๆชาวจีนล่ะคะเป็นไงบ้างได้ฐานแฟนคลับ
อันนี้อืม เยอะขึ้นไหมพี่ใหม่แฟนคลับ
ว่ามีคลิปแบบว่าคนจีนทักทายใหม่แบบว่า
ขึ้นเยอะเลยไหม
เออ
มีตื่นเต้น
เออค้างมากเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
เขาเรียกชื่อใหม่ค่ะ
ว่า
ดาวิ
ใหม่เลย
ใหม่เลยอ๋อ
ใช่เขาไม่เรียกว่า davikah เขาเรียกใหม่เพราะว่าชื่อใหม่เป็นเหมือนแบบชื่อของเขาแบบที่นั่นมีชื่อใหม่อยู่แล้ว
อ๋อมันออกเสียงนี้ได้อืม
เขาจะโกนไม่ไม่ใช่ใจโยใจโย
เออ
ใช่
แสดงว่าฐานแฟนคลับ
หัวเจ้าหัวเจ้า
ฐานแฟนคลับก็คือฐานแฟนคลับก็คือแบบเยอะขึ้นเลยเหมือนกันใช่ไหม
เสีย
ก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะก็
อืม
ถือว่ามาเพิ่มได้อีก
อ่า
เออ ถ้าไปได้ดีนี่คือ
เพราะมันอยู่ได้เพราะโหวต
อ๋อ
ถ้าไปได้ดีพี่ใหม่อยากจะไปตีตลาดที่จีน
คะแนนโหวต
ใช่เมืองจีนแดนมังกร
แบบจริงจังการแสดงหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ฮองเฮาอะไรอย่างนี้ไปเลย
ก็ทำคอนเทนต์ให้ไปแล้วนะ
เออ
อันนั้นกี่ชั่วโมง
นิสาค่ะหนูว่าทักนิสาไป
ค่ะ
แล้วนิสาก็จัดการให้แบบทั้งหมดใหม่ไม่ได้จ่ายอะตังอะไรเลยคือทุกคนมาพร้อมมาด้วยใจค่ะแล้วก็
เออ อ๋อเหรอ เออ
นิสา ให้เวลาอยู่กับใหม่ประมาณ7 ชั่วโมงคลิปนั้นนะคะ
อ๋อ
ก็เลยแบบเอ้ยนับถือจิตใจคนทำคอนเทนต์มากอ่ะ
แต่ก็คุ้มค่าเนอะออกมาสวยงาม
ก็ดีค่ะก็
ชุดมาจากไหน
นิสาหา
หาให้
หมดเลยเหรอ
ใช่แล้วก็เอาคนที่แต่งงิ้วอะค่ะก็มาจากโรงงิ้วจริงๆก็มาทำผมให้อะไรเงี้ยเออนิสาเก่งนะหา
อืม อ๋อ
จะมีเบื้องหลัง
ได้หมด
เออ
มาให้ชมไหมพี่
เลย มีค่ะได้ดูได้ค่ะเดี๋ยวนะคะนิสาน่าจะทำคลิปเบื้องหลังค่ะแต่ในคลิปจะเป็นใหม่ที่แบบ
ลงแล้วเออ
งอแงสุดๆเพราะว่า
เออ
เข้าชั่วโมงที่4แล้วใหม่อยากกลับบ้านแล้วไงพี่แจ๊คใหม่ก็แบบ
เออ มันออมมันออม
ใช่ มันคนที่ทำคอนเทนต์นี่นับถือจิตใจมากแล้วมันมี
ต้องสู้เนอะ
breakdown มันต้องทำแบบปากต้องเป๊ะ ตัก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 
ไม่ใช่อันนั้นอโศกาคนละอัน
อ๋ออันนั้นคนละอันอ๋อ
ถามนี้สุขภาพแล้ว
เออ
งานเยอะ
เออ
งานหนักมาก
บินไปบินมามันดีขึ้นยังเอ่ย
เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ
อย่ากัดฟันพูด
เริ่มดีขึ้นแล้ว
ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมนะ
เออ
ดูแลค่ะก็ดูแล
คือต้องเติมวิตามินอะไรยังไงตลอดเลยไหมพี่ใหม่เพื่อแบบบูสต์ร่างกาย
ใช่ค่ะใหม่ก็คือคุณหมอที่รู้จักกันก็ ปรุงยามาให้ค่ะ
ปรุง
ยาเลย
สั่งกรุงห้องเครื่องงั้นเหรอ
เน้นเขาเน้นเรื่องอะไรอะคะเป็นยาที่เน้นเรื่องอะไรเอ่ย
เป็นยาอะไรยาจีน
ไม่ก็ปรุงยาแบบเป็นอัดเม็ดมาค่ะ
อ๋อ คือแบบเป็นสูตรเฉพาะเราโดยเฉพาะ
ปรุงยามาให้ ใช่กวนแบบปรุงยาแบบสุดๆเลยเพราะว่าใหม่เคยใหม่ไปเจาะเลือดแบบ
ปรุงยาเออ
เหมือนเจาะเลือดที่เป็นแบบพวก
ตรวจ ใช่ไหม
ที่เขาเจาะกันเยอะๆทำวิตามินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อดูทุกอย่างในร่างกาย
เออ ว่าเราขาดอะไร
เจาะไป13หลอด
อืม
เลือดอ่ะ
เจาะเลือดไป13หลอด
ใช่
กี่ซีซีอ่ะ
โหเนี่ยนับ13
เออ
แต่ว่ามันก็ดีค่ะมันจะได้รู้ว่าเราขาดอะไรบ้างก็ปรุงมาให้เป็นแบบ
อืม
ให้กิน
เป็นยาแบบลูกกลอนอย่างเงี้ยที่แบบ
อืม ไม่ใช่เป็นยาวิตามิน
ไม่ได้อ่ะ
เป็นหม้อ
ที่แบบว่าน้องขาดวิตามินอะไรหมอเขาทำมาให้
จริงเหรอ จริงเราตลกอ่ะเราเล่นอยู่
เป็นวิตามินเป็นวิตามินเป็นวิตามินวิตามินใช่ก็ปรุงมาพิเศษสำหรับช่วงนี้ค่ะ
เออวิตามิน เออ
ก็เลยต้องพกหลายเม็ด
ใช่ใช่ใช่
เออ
อ่ะแต่ว่าเห็นว่าไปเติมพลังมาด้วยไปเที่ยวมา
ที่ญี่ปุ่นใช่ไหม
อ๋อ นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อนี่ไงนั่นน่ะ
ไปกับ
นี่ไง
อ๋อเนี่ยน่ะ
เนี่ยใช่ไง
เออน่ะ
ญี่ปุ่น
ยังไงยังไงคะ
รวย
ไม่มีอะไร
เออญี่ปุ่นยังไง
ไม่ได้รำคาญ
ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่
เพื่อนอ๋อนึกว่า
ญี่ปุ่นยังไงพี่ใหม่
ไปเติมเพราะว่าไปเติมพลังมาไปเติมพลังมา
ใช่คือที่ไปอะค่ะเพราะว่า คุณแม่เนี่ยอยากไปดูซากุระ
ไปเที่ยวเออ
แค่นั้นเลย
ซากุระบานช่วงนี้พอดีอืม
ใช่ก็ไปซัปโปโรค่ะเพราะว่าเหมือนแบบ โตเกียวไม่มีแล้ว
อ่า
ถ้าไปช่วงนี้มัน late ช่วงนี้ late ค่ะก็เลยต้องไปที่ซัปโปโรแล้วก็
เออ
ไปครั้งนี้เหมือนแบบเหมือนใหม่ก็ได้เติมพลังด้วยเพราะว่าพาคุณแม่ไปด้วยแล้วก็พอแม่แบบมีความสุขแล้วก็ happy
เออ เออผมแตกปลายเหรอฮะหรือยังไง
เราเขินอะไรเราเขิน
ดู
ไม่รู้
อะไรก่อน
มีปัญหากับเส้นผม
ว่าใหม่
ยังไม่ได้ถามอะไรเลย
ตอบคำถามไปแล้วใหม่ก็ดึงผมไปด้วยอ่ะ
ผมร่วง
ยังไม่ได้ถามอะไรเลยจะเขินอะไรก่อน
เครียดจนผมร่วงแล้วตอนนี้
ยังไม่
แล้วเต๋
ใหม่บอก
ได้ถามเรื่องผู้ชาย
อตามไปเหรอหรือยัง
เออยังไม่ได้ถาม
เลยอะ
เออ
เลยยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลยเนี่ย
เต๋อตามไปเหรอหรือยังไง
เราเขินอะไรก่อน
พี่เต๋อไปด้วยกันค่ะแม่พี่เต๋อพาคุณแม่พี่เต๋อคุณแม่หนูแล้วคุณน้าหนูไปด้วยกัน
อ่า อ๋อ สองครอบครัวไปด้วยกัน
ก็เป็นทริปแบบเหมือนแบบ เป็นทริปแบบว่าให้ผู้ใหญ่มีความสุขอ่ะใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้วางแผนนานไหมพี่ใหม่หรือว่าแบบปุ๊บปั๊บว่างปุ๊บไปเลย
ครอบครัว
สักพักหนึ่งค่ะเพราะว่าคิวพี่เต๋อยาก
โอ้ อ๋อยากกันไหมอีกเหรอ
เดี๋ยวนะ
ยากกว่าหนูอีก
จริงเหรอ คิวเขายากกว่าเธออีกเหรอ
ใช่ค่ะคิวเขายากกว่าหนูเขามีหนังสองเรื่องเขามีเขียนบทเขาม
ต้องถามซ้ำคุณใหม่ ฮะเคลียร์สิ ไม่จบแล้วเนี่ยี
รายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหม่ไม่มีอะไรเลย
นี่ นี่คือเราเล่าหรือเราบ่น
บนเออแต่ก็ happy เนาะ
ไม่แต่ใหม่ happy เพราะว่าใหม่แบบสามารถล็อกล่วงหน้าได
นี้่ก็ถือว่าได้แบบฮีลใจเราเป็นแบบกำลังใจให้แบบร่างกายแข็งแรงด้วย
ใช่น้ำหนักเพิ่มมาโลหนึ่ง
เออ
เออ
นี่
อะไรนะ
น้ำหนักเพิ่มโลหนึ่ง
5 วันเพิ่มมาโลหนึ่ง
อ่าโอเค
อยากมี moment ดีใจเพราะน้ำหนักขึ้นจัง
อยากมี moment นี้บ้าง
ดีใจที่น้ำหนักขึ้น
เออ
ภาพรูปนี้ moment
ได้แล้วเสียใจแล้วแล้ว
อ่า
ดีใจดีใจ
โอเคนะ
ยังไงเราต้องเพิ่มน้ำหนักไหมอ่ะ
เออ
ดีใจ
เอออ่ะอืม